สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดรีมวันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
วันนี้นะคะเราจะพาเออร์เลอร์มีงูคิงคองนะคะ มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกัน
เฮ้ยเล่นได้เหรอ
เล่นได้นี่ดูมีงูดิ นิ่งเลยเออ
พี่บอกเลยว่าจุดหมายจริงๆของเราวันนี้ไม่ใช่การเล่นเซิร์ฟสเก็ตของหมานะพี่วางแผนร้ายไว้หมดแล้ว
จริงเหรอ
วันนี้พี่จะมาแกล้งหมา
เออ เดี๋ยวมาดูกันนะ
ไม่เคยแกล้งใครแล้วได้พูดต่อหน้าขนาดนี้มาก่อนเลย
คนไม่รู้เรื่อง
<laughs> เราจะมาแกล้งหมานะครับโดยการที่เรามีชุดเป่าลมอยู่เดี๋ยวเราจะให้พี่ดีมเนี่ยเดินจูงหมาไปแล้วก็จะมีคนที่ใส่ชุดเป่าลมเนี่ยแอบอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติว่าพี่เดฟเนี่ยพี่เดฟเป็นคนจูงหมาใช่ไหมแล้วเราจะเปลี่ยนเอาคนที่ใส่ชุดเป่าลมเนี่ยมาตามถืออีกทีหนึ่งจะดูว่าถ้าหมาหันมาแล้วเจอว่าเอ้าเจ้าของหายไปไหนวะเออมันจะมีอาการยังไง
ใช่ ใช่
แต่ก่อนอื่นนะครับหลังจากที่มิงุได้ฝึกซ้อมเซิร์ฟสเก็ตมานานก็ขอให้ได้โชว์มั่งตัวนี้ตัวใหม่นี่แนะนำยังน้องๆถามกันมาเยอะ
เก่งมาก ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ชื่อคิงคอง
เออ
คิงคองนี่คือมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจนตอนนี้โตแล้วนะห้าเดือนยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย อันนี้นะคะ
นี่
เป็นคลิปแรกของคิงคองนะ อย่ามายุ่งกับงูสิงูนะ
เขามีความรักและชอบพอกันอยู่สองตัวนี้
ใช่เขาจีบงูอยู่นะคิงคองเป็นผู้ชายมีงูเป็นผู้หญิงนะคะ
อืม นี่เออแล้วก็เป็นผู้หญิงนะเอออย่าลืมไปะเดี๋ยวพาไปถ่ายเซิร์ฟโชว์ดีกว่า
แล้วเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน three two one ไปเลย
<laughs> เบาไปแม่เบาไปโอ้โหไหนให้คิงคองโชว์บ้างดิเดี๋ยวเราจะมาวัดระยะกันนะว่าตัวไหนที่จะนั่งบนเซิร์ฟแล้วก็ถ่ายไปได้ไกลที่สุดเดี๋ยวเราไปลองตรงนู้นเลยคือถ้าพลาดท่าก็ลงนาไปเลยเอางี้ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยผมหล่อไหมครับโอ้ถ้ามีเสื้อนี่คือผมหล่อเลย
โอ้โห แต่ลงเร็วไปหน่อย ตกใจ อุ้ย
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้งูนายเห็นฉันไหมนี่ไง
อ่า ลงด้วย
การลงนี่เหมือนเขาเล่นมานานฝึกมานานแล้ว
ใช่ ฝึกมานานแล้ว
ไอ้เริ่มมองแล้วว่า
เออเลิกอยากร้องบ้างอะ
โอ้ยดิมดิมทำอะไรมีงูเนี่ยแม่แม่เล่นแม่เล่นไม่เป็นแม่ไม่บอกให้ผมสอนล่ะเออโอ้ยเอ้ยพวกนั้นโอ้ยโอ้โหดีมพวกนั้นไม่กล้าเลยอ่ะฮะ
หมา มันได้ยาก
พี่ว่านะเขาไม่อยากตบเด็กแล้วว่ะ <laughs> ดูเสียงดิเสียงไม่ได้มีความน่ากลัวเลยโอ้ยผมอยากมีเรื่องมากเลยแม่
ผมอยากมีเรื่องครับ ปล่อยผมสิ
<laughs>
ปล่อยผม ผมจะไป
อืม
ถอยถอยไหมล่ะ
โอ้โห
ถอยทำไม ผมไม่อยากทำเด็ก
<laughs> นี่นะครับตอนที่เขาอยู่ที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยเขาทำงานนี้ประจำ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่รู้ว่ามาที่ไทยแล้วเขายังจะทำงานนี้ได้อยู่หรือไม่โอ้ย
รอก่อน รอก่อนแล้วล่ะ
<laughs> โอ้โหทำไมช้าจังผมรีบเป็นไงเป็นไง
เบาๆนะล่ะ มีโมดิมนั่งดีกว่าเออไปไหม
เออมาเริ่มมาใช้งานได้
ไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยเจ็บแล้วลูกเจ็บไหมลูก โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คิงคองบอกว่าทำไมไม่เลิกเห่าสักทีชักโมโหแล้วนะหุยมาแล้วมาแล้วเขาจริงจังเขาจริงจังกับการลากมากโอ้โหไม่สนใจเลยไปแล้วเขาไปแล้วดีมช่วยเหลือตัวเองนะทำแม่ล้มแล้วหนีเหรอ
โอ๊ย นี่ซองแรกหนูไปแล้ว
เฮ้ย ใช่เหรอ เฟิร์สเล่นเองวะเนี่ย คิงคองนี่แรงเดินยังเหนื่อยเลยนะ สรุปว่าพี่ดีมาหัดเล่นเซิร์ฟสเก็ตดีมยังเล่นไม่ได้เลยเหรอ
จริงๆหนูเล่นได้แล้วหนูเคยคุยแล้ว
อ๋อ โอ้โห ผมอยากได้รูปสวยๆ ผมอยากได้รูปสวยๆบ้างครับแม่ ผมเห็นสาวๆเขาชอบมาถ่ายกันทุ่งแบบนี้ <laughs> สาวๆเขาชอบมาถ่ายรูปกัน โอ้โห
มาเร็วมาเร็วมาเร็ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้ แล้วมีงูอะมีงูหายไปไหน
บอก
ไหนวิ่งกลับมา วิ่งกลับมาทางนี้ มา โอ้โห โอ้โห ไหนเออเลอร์โอ้โห เอ้า คว่ำ ไป เดี๋ยวเราไปเล่นเซิร์ฟดีกว่า
มา
ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาแข่งกัน หลังจากที่ให้น้องๆได้วิ่งเล่นมาสักพักนึงแล้วนะ
ใช่
ไหน พี่เพิ่งทำอะไรเนี่ย พี่เพิ่งทำอะไรกับเออเลอร์
เออเห็นเออแล้วอยากเล่นน้ำพี่นัท
จริงเปล่า
มันจะลงจริงๆ
มันแค่ทำท่ามันหลอก ก็เพิ่งดึงไว้ไง ถ้าเพิ่งปล่อยอ่ะพี่ว่าไปแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่กลัวหรอกว่าน้ำจะลึกขนาดไหน เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมเออแล้วไม่ยอมกลัวอะไรเลย
ตอนที่ผมอยู่ขั้วโลกน้ำแข็งลึกกว่านี้ผมก็ลงไปแล้วเขาบอก คู่แรกนี่เราจะเอาเป็นคิงคองนะครับ กับมิงุ นี่เป็นคู่แข่ง
ใช่ เนี่ย
โอ้ยืนด้วยเป็นไงยืนด้วย
พันชิบะ เฮ้ย
ไง
ถนัดยืนเหรอ
ใช
ให้เออร์เลอร์เป็นคนปล่อยเหรอ
่
โอเคเออเลอร์ปล่อยนะ
จะดูว่าใครจะไปได้ไกลที่สุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ไปเลย
เฮ้ย โอ้โห
เร็วมีงูเร็วแล้วมีงูเร็วแล้วมีงู
เดี๋ยวเดี๋ยวคู่ต่อสู้ไม่พร้อม เดี๋ยว พอแล้ว มิงุ
อะไร
โอ้
ดูคองนี่ยังไม่ออกมาเลย
ยืนแล้วพี่พี่ก็ยืนแล้ว
มิงุบอกว่า นี่ ถ้านายจะยืนนะ นายต้องยืนแบบนี้ อย่างเงี้ยเหรอ
นี่
ไหนดีมลาก
เร็วเร็ว
โอ้โห ลงแล้ว เฮ้ย ได้อยู่นะ โอ้โห
เขาจะลงอย่างเดียวเลย
มา ทีเด็ดเลยดีกว่าพึ่ง
ที่เด็ดคือเออร์
ทีเด็ดของช่องเราเลยดีกว่าที่เป็นไฮไลท์ของช่องเราอะ
เออร์ เออร์ต้องสองอันต้องใส่บอลสองอัน
เหรอ ให้บอกสองอันเลยเหรอ
เออร์ สำหรับน้องๆนะคะอยากรู้ว่าเออร์เลอร์หนักเท่าไหร่เออร์เลอร์ก็หนักประมาณเกือบยี่สิบโลแล้วตอนนี้
ตอนนี้ยี่สิบโลแล้วครับ
เอ๊ะเป็นไงล่ะ
โอเค เออร์เลอร์นั่งลงลูก นั่งลงก่อนลูกเก่ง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 โอ้โห
เออ
แม่
มา
มันจะแยกกันไหมไอ้บอร์ดเนี่ย
ไป
เฮ้ย ได้อยู่ โอ้โห
โอเค โอเคโอเค
โอ้โห
เห็นไหมค่ะ
มันมันโครงเคงครับแม่
มันไม่ได้อะ ขามันไม่ได้จริง แล้วดูหน้า
โอเคโอเค
หนึ่งสองสามไปเลยเร็ว
โอ้โห ลงแล้ว
โอ้โห
สามเก้าเหมือนเดิม
ไม่สู้จริงๆเออเลย
นี่นะครับ แผนการชั่วร้ายของเราได้เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่
ตอนนี้น้องหมาเล่นอยู่ตรงนู้น นี่เราเอารถมาจอดบังคันนึง เราจะไม่ให้หมาเห็นนะ
แผนการก็คือเราจะให้พี่พึ่งนะคะใส่ชุดชุดเป่าลม
ชุดเป่าลมนะ
แล้วดีหมาจะจูงพี่ดีมันจะจูงหมา
นี่เดี๋ยวจะให้ดีมจูงมานะครับ ตามแนวนี้เลย พอพอจะผ่านรถเนี่ย ให้พี่พึ่งนะครับ เปลี่ยนเอาตัวเนี้ยคิงคองมารับดู มาพี่ดิมตอนนี้นะครับเราให้พี่พึ่งใส่ชุดนี้แล้ว
ใช่
คิงคองนี่นะครับแล้วเราวางแผนกันว่าไง
เดี๋ยวเราจะจูงหมามา แล้วก็
นี่เดี๋ยวจะให้ดีมนะครับจูงหมามาแนวเส้นนี้ปุ๊บพอถึงตัว
ใช่ ให้พึ่งแอบไว้
ใช่พอถึงจุดนี้ปุ๊บเราจะเปลี่ยนคนที่มาจูงเป็นตัวนี้แทน
ใช่ ใช่
และดีมเป็นคนมาให้อาหารนะ จะดูว่าเออเลอร์เอาใครก่อน
เออเลอร์
เอาเออเลอร์ก่อนนะเออจะดูว่าเออเลอร์นี่เขาจะมีความตื่นเต้นไหมถ้าคนที่มาจูงเขาเปลี่ยนเป็นตัวนี้
เออ เออเลอร์เลย มา โอเค มาเลย
โอ้โหมาตอนนี้นะครับเออเลอร์พร้อมแล้วแอบเร็วเดี๋ยวมันเห็น
มา เออเลอร์มา
มา นี่ดีมรอก่อนมามาเริ่มมาเริ่มมาเริ่มเริ่มเริ่มโอ้โห โอ้โห ทำไมให้เห็นก่อนนะโอ้โห ดีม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 เอาเชือกให้พึ่งหน่อยให้พึ่งจูงหน่อยนี่นะครับเราจะเปลี่ยนคนที่จูงนะครับ โอ้โห เฮ้ยเบาเบาพึ่งเบาเบามันกลัว
เออเลอร์กลัว
เออเริ่มไม่เคยกลัวใครพึ่งจะล้มโอ้เลิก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 พี่พึ่งไง
พี่พึ่งเอง
พี่พึ่งไงเทรนเทรนเลอะ เลอะ
เออละ
อ้าว
แต่เขาก็ยังห่วงกินนะพี่นะ
เออ
ใช่อาหารก็อยากกินแต่ชุดนี้มันน่ากลัวมากเลยตัวต่อไปนะครับเราจะให้พี่พึ่งเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลยชิบะเออเป็นม้าลายนะครับดูว่าคิงคองจะกลัวไหมโอ้โห
มาละ
โอ้โอ้โหนั่งคอยเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
กิน
มาเดี๋ยวเราจะไปแกล้งคิงคองบ้างนะดีมรอบนี้พี่เปลี่ยนแล้วให้พึ่งใส่ชิบะ
มา โอเค
เป็นม้าลายนู่นนู่นดีมมานี่เลยคองคองนี่อีกคองคองนี่อีกลูก โอ้ดีมดีมมานี่แล้วคองคอง
มานี่แล้ว
<laughs> คอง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 พอแล้วไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วดีมดีมถอยออกมาดีมถอยออกมาเร็ว เอ๊ะแล้วใครจุงผม คองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห่าเห่าด้วยเห่าด้วย
เฮ้ย มันสู้ มันมีมีความเป็นนักสู้ แม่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 ไม่ช่วยผมเลยเหรอ มันเหมือนมันเห็นหน้าพึ่งด้วยป่ะ
มันไม่เห็น มันไม่เห็น เดี๋ยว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 เราจับ
เออ
อ่ะ พึ่งลองดิ
เอ้ย
อุ้มได้
เอ้ยผมไม่ได้กลัวหรอกผมแกล้งกลัวไปงั้นแหละมันเป็น acting เห็นไหมผมยังกินอยู่เลย
เนี่ยนะไม่กลัว
อืม
เออ
โอ้โห
เขาไม่ค่อยกลัวเขามองหน้าคิงคองมองหน้าฮ่า
อ่า
ฮ่า
มารอบนี้นะครับมันเป็นหมาปักตัวใหญ่นะเดี๋ยวเราให้พี่เดมนะครับมาใส่ให้อ่ะงู ไม่ผมอ่ะมีความระแวงตลอดเวลาอยู่แล้วเหมือนผมเป็นผมเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อุ้ย
เหมือนผมเห็นตัวอะไรนะ
ถึงก็ทำเป็นไม่เห็น
แต่ผม ผมจะแกล้งไม่เห็นก็ไม่ได้หรอกมันฝืนใจงูมางูโอ้โห โอ้โหขนาดยังไม่ได้จูงนะเนี่ยโอ้ยลองลองจับหน่อยลองจับหน่อยโอ้โห โอ้โหไม่ไหวแล้วเชือกจะหลุดแล้ว ไปได้ไปแม่ไปได้ไปเฮ้ยดีมดีมถอยมาดีมถอยมาเดฟเดฟเดฟยืนนิ่งๆเฉยๆอ่าไม่ต้องเดินเข้านะ ไหนลองขยับนิดนึงดิ โอ้ ขยับเข้าไปใกล้งูหน่อย โอ้ มีงูเดี๋ยวหาตัวช่วยให้เออทำไมนายต้องกลัวด้วยล่ะงูเออแค่หมาตัวเดียวเองอ่ะสองมือสองมือเนี่ยเห็นไหม แล้วยังไม่กลัวเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เลิกเสียชื่อหมด
คลิปนี้นะคะพวกเราก็พามิงุเออร์เลอร์แล้วก็คิงคองนะคะ มาวิ่งเล่นเนาะแล้วก็มาเล่นเซิร์ฟด้วยและที่สำคัญนะคะ เรายังแกล้งหมาด้วยนะ <laughs> แต่ว่าหมาเราดีนะ ถึงแม้ว่ากลัวไงก็แบบยังไม่กัดเนาะตอนแรกดูว่ามันจะสู้ไงแต่คือเอาเข้าจริงแล้วก็คือแบบนิ่งนะจ๋อย
ผมไม่สู้ใครทั้งนั้นครับ
ไม่สู้หนีอย่างเดียวนะ เอาเป็นว่านะคะน้องๆคนไหนนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าบ๊ายบาย